ได้เชิญ คณะทำงานรวมทั้งประสานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งเขาได้ตรวจสอบคดีของการร้องโครงการไทยเข้มแข็งในโครงการ เอส พี สอง ของอาชีวศึกษาเนี่ยวงเงินนะครับ ห้าพันสามร้อย ล้าน ว่ามีการตรวจสอบว่าสอบไปทางที่ทุจริตหรือไม่ เพราะเมื่อวานเนี่ยมีทางวิทยาลัยอาชีวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยนะครับในสังกัดอาชีวะเนี่ยทั้งหมด สี่โรงเรียนนะครับ สี่วิทยาลัยเนี่ยไปร้องที่พรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจังหวัดนครราชสีมา รวมถึง วิทยาลัยบุรพาปราจีน และวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี ซึ่งวันนี้ก็มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่มีนักศึกษาเข้าไปร้องว่าการที่จัดซื้อคุรุภัณฑ์ตามโครงการเงินกู้นะครับไทยเข้มแข็ง โครงการ เอส พี สอง อาชีวะเนี่ยน่าจะสอบไปทางทุจริต รวมถึงการที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ คณะหรือนักเรียน ทางวิทยาลัยต้องการนะครับ วิทยาลัยไม่ต้องการแต่จัดหาให้จากส่วนกลางเนี่ยเป็นไปตามที่ผู้ร้องร้องไหมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้หลังจากการลงพื้นที่ที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีเนี่ยเป็นที่แรกนะครับ ก็พบว่า งบประมาณที่ได้รับเนี่ยมีทั้งหมด สองชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งเป็นเรื่องของเครื่องเชื่อมโลหะเนี่ยสิบล้านสองแสน นะครับ ปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็ไม่ตรงกับความต้องการเหมือนกับที่ทางนักศึกษาได้ร้องไปเมื่อวานนี้ เรื่องที่สองเป็นเรื่องงบในการจัด เครื่องมือในการเรียนการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมวงเงินสามล้านเก้าแสนบาทนะครับ ก็คือเก็บไว้เหมือนกันไม่ตรงนะครับ และที่สำคัญวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีเนี่ยโดยมากสอนปวช ปวส ก็ไม่ได้สอนที่มี เรื่องคณะสิ่งแวดล้อมที่สูงเหมือนปริญญาตรีหรือปริญญาโท เพราะอุปกรณ์เหล่านี้ส่วนใหญ่จากคณาจารย์ที่ชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บไว้แล้วก็ไม่ตรงกับสิ่งที่ทาง วิทยาลัยเนี่ยกำหนดในการเรียนการสอนของนักศึกษานะครับ ผมเชื่อว่านี่คือการสูญเปล่าของ ของ วิทยาลัยอาชีวศึกษา รวมทั้งวิทยาลัยเทคนิคที่รับคุรุภัณฑ์ ซึ่งเรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นการสอดคล้องกับการร้องกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงร้อง กรมสอบสวนคดีพิเศษไปแล้ว ซึ่งผม อยากจะขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งไปยังผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการนะครับและทั้งรัฐมนตรีศึกษา รวมรัฐมนตรีช่วยศึกษาที่คุมกรมอาชีวะเนี่ยน่าจะต้องมีการ ประชุมและหารือกัน ในการที่จะ หาวิธีการนะครับ โดยคุยกับผู้บริหารกระทรวงว่าจะสามารถระงับการจัดส่งคุรุภัณฑ์โครงการเงินกู้ไทยเข้มแข็งนะครับ โครงการ เอส พี สอง อาชีวะที่กำลังดำเนินการส่งมาตั้งแต่ปี ห้าสาม หรือแล้วถึงปี ห้าสี่ และปี ห้าห้า เนี่ยจะดำเนินการระงับได้ไหม เพื่อให้มีการตรวจสอบว่าให้ หนึ่งน่าจะไม่ตรงกับผู้เรียนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่วิทยาลัยขอ และการลักษณะการจัดซื้อคุณภาพของสินค้าน่าจะไม่ตรง และก็น่าจะส่อไปทางทุจริตเอาระงับไปก่อนได้ไหม คือไม่งั้นมันจะเป็นความสูญเปล่าของการศึกษา รวมถึงการสูญเสียงบประมาณที่จากเงินภาษีของประชาชนที่อาบเหงื่อต่างน้ำเนี่ย แล้วก็เป็นภาระเงินกู้ด้วยนะครับ ต้องเสียดอกเบี้ยด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเสียหลายเด้ง คือดำเนินการก่อน ไม่งั้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งวันนี้พอผมมาตรวจที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีก็ได้รับการ ร้องจากข้อมูลว่ามีบางวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ได้รับงบประมาณลักษณะอย่างนี้ถึง ร้อยกว่าล้าน ซึ่งอันนี้ก็จะไปตรวจสอบนะครับ ซึ่งจะมีการลงพื้นที่โดยจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาได้มีการตรวจสอบเพื่อจะเกิดการบูรณาการข้อมูลกันนะครับ ว่าสิ่งที่เราเองในชั้นของพรรคตรวจรวมทั้งกรรมาธิการปปชตรวจเนี่ยเราก็ยังขาดเอกสารการเชื่อมโยงรวมทั้ง ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเขาได้รับคดีเป็นคดีพิเศษและมีการตรวจสอบเรื่องนี้ ก็จะประสานเพื่อจะ ทั้ง ป้องกันและก็ ป้องป้องปรามไม่ให้ดำเนินการที่จะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปนะครับ อันนี้คงจะมีการประสานซึ่งผมจะนำข้อมูลนี้กลับไปสู่ ทางพรรคด้วยนะครับ ว่ามีการร้องและข้อมูลเป็นจริงตามที่มีการร้องต้องมีการดำเนินการ นะครับ ในการที่จะให้ฝ่ายบริหารดำเนินการต่อไป รวมถึงจะนำเรื่องนี้ไปคุยในคณะกรรมการปปชที่มีการตรวจสอบว่า ต้องมีการลงพื้นที่กันอย่างละเอียดเลย แล้วก็น่าจะลงพื้นที่ ทุกวิทยาลัยที่มีการส่งคุรุภัณฑ์ทางการศึกษา เอฟ พี สอง เนี่ยนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้มันน่าจะต้องตรวจของจริงนะครับ แทนจะเป็นตรวจเอกสารอย่างเดียวครับ